โอเคนะผมวันนี้ผมจะมารีวิว Ultimate Cannonball นะผมในแมป Omni Adventure จะเป็นยังไงไปดู
เบ็น10แค่หนุ่มน้อยที่พาเล่นเล่นไป แต่พอถ้าค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยได้สู้ใจเบน10อุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไว้ไล่ขึ้นชื่อเวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบน10ดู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  เวลาไล่บุกมาต้องเขาผู้กล้าเบน10
โอเคนะผมวันนี้อยู่กับผม LEK คือนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Ultimate Cannonball ในแมป Omni Adventure นะผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมมาเป็นยังไงไปดูกันไปนะครับไป Ultimate Cannonball ในแมปนี้ปั๊มไปข้างล่างเป็น Cannonball ก่อน นี่นะผม Cannonball ในแมปนี้นะแล้วก็แปลงร่างเป็น Ultimate Cannonball ตูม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  นี่นะผมเฮ้ยข้างหลังก็เปลี่ยนเอ้ยถือว่าใช้ได้นะผม Ultimate Cannonball แบบนี้นะตัวตรงนี้ก็เป็นเหล็กแบบเป็นเหล็กเลยนะผมนะเหมือนในการ์ตูนนะผมมีตะปุ่มตะป่ำขึ้นมานะครับตรงนี้นะแต่โมเดลหลักยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไปเราดูโจมตีปกตินี่ก็เหมือนเดิมนะผม แล้วเราก็ไปดู skill กัน skill Q เป็นยังไง skill Q ไม่มีนะผม skill R เอ๊ะมันต้องกด Z หรือเปล่า อ๋อกด Z X นี่นะผมโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยนี่เจ๋งเลยนะเนี่ยโอ้โหชนกระเด็นเลยเฮ้ยนะผม skill X นะอันนี้นะปุ๊บอ้าววิ่งเร็วด้วยขึ้นที่โคตรเร็ว เฮ้ยแล้วแบบแล้ววงกลมนี่คือสวยมากเลยนะผมนะ นะครับถึงแบบแอนิเมชันการแปลงร่างเป็นวงกลมมันจะไม่มีนะผมแต่ปุ๊บกดทีแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยแต่ก็นะผมวงกลม Cannonball ลูกนี้นี่คือสวยใช้ได้เลยนะผม Ultimate Cannonball นะ นะครับผมถือว่าทำดีนะ skill นี้นะไปดู skill C กันนะผม skill C ไม่มีนะผม skill V คือไม่มีนะผม skill F ไม่มีนะ โอเคน่าจะต้องใช้ skill ตอนเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน skill C V Z ไม่มีแล้วนะผมเฮ้ยเหมือนจะมี skill เดียวเนี่ย นะครับแต่ชนแล้วน่าจะมี damage นะเดี๋ยวผมไปลองชนดูนะผมกับมอนนะ ปึ๊บเป็นไงปึ๊บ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 ชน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  ชนชนชนต้องตีด้วยป่ะต้องกดตีด้วยป่ะเนี่ยเฮ้ยตีได้อยู่นะครับผมตีได้ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดเฮ้ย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 ติดติดเฮ้ยเฮ้ยออกไปดิ มันติดอะไรอ่ะเดินออกไปสิ ฮัลโหลอ้าว บั๊กแล้วนะครับผม ดูสภาพดิ นะครับอันนี้คือผมเดินแล้วนะคือมันแบบอะไรอ่ะเพื่อนออกไปสิ เจริญพรเถอะญาติโยมนะครับก็คือโอ้โห โมเดลก็สวยนะครับผม skill ก็สวยนะครับแต่ damage โอ้โหไม่มีเลยนะ วิ่งชนก็โอ้โหไม่ทำ damage นะผม งงมากเลยไม่รู้นะผมถ้าเพื่อนๆรู้ว่าใช้ skill ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วว่า มัน คือโมเดลสวยนะผมตอนแปลงร่างเป็นลูกบอลก็สวยดีแต่แบบว่าใช้งานไม่ได้นะผมตัวนี้ไม่ผ่านเรื่อง skill นะผมเรื่องโมเดลใช้ได้นะผม แต่เรื่อง skill นี่ไม่ผ่านจริงๆนะครับ คือมันควรจะมีแบบว่า damage หน่อยอะเวลาชนอะไรเงี้ยเวลาเนี่ยครับผม นะ ผมว่ามันควรจะมี damage นะ แล้วไปชนเมื่อกี้มี bug โอ้โหเจอ bug ใหญ่แล้วผมมอนเหยียบหัวนี่คือไปไม่รอดนะผมช้าเลยทันทีเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ Ultimate Cannonball ใน map Omni Adventure นะครับผมยานไปแล้ว นะครับผม ก็นะฮะ ก็คลิปนี้มีมาเท่านี้ครับผมไว้ดูตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะผมรอชมกันได้เลยนะครับผมคลิปรวมน่าจะมาวันอาทิตย์นี้นะฮะ โอเคไว้รอดูกันได้นะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้าไปแล้ว